สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทั้งบ้านครับมื้อนี้บ่าวแต้มพารวยครับเดี๋ยวมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันของป้าบังออนเนาะครับเนาะ ป้าบังออนฝันแม่นครับไปฝากพี่น้อง FC ครับเพื่อเป็นแนวทางซื้อ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับท่านผู้ชมครับ การเสี่ยงโชค มีความเสี่ยงสูงเนาะครับท่านผู้ชมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับท่านผู้ชมครับบ่าวแต้มก็ได้นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางไปฝากพี่น้อง FC ครับ บ่แน่ครับตัวเลขของบ่าวแต้มไปหามาเนาะครับเนาะอาจสิไปถูกอกถูกใจพี่น้องทางบ้านก็ได้เนาะครับเนาะ มางวดนี้ครับป้าบังออนฝันดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ผีเด็กน้อยครับมากระซิบใส่หูบอกเลข ส่วนตัวเลขหรือว่าเรื่องราวความฝันของป้าบังออนครับสิเป็นตัวใดเนาะเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังกับป้าบังออนพร้อมๆกันครับก่อนสิไปครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแต้ม พารวยด้วยนะครับ ไปติดตามรับชมรับฟังกับป้าบังออนพร้อมๆกันครับ
ป้าบังออนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้าบังออนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้าบังออนสวัสดีครับ
ตามต่อป้าบังออนครับ FC ฝันแนวไหนครับคุณป้า งวดวันที่16นี่ครับตุลาคมครับ
งวดวันที่ 16เนาะ
ครับ
แม่นล่ะ มันก็ฝันต่องวดล่ะเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่เลยต่องวดเลย
<laughs> แม่นฝันต่องวด
ครับ
จักแม่นแต่ว่าก็คือจั่งจักไปไสดอก ย่าง ปรากฏว่าไปเห็น คนหลายอยู่ ก็เห็นเด็กน้อยน่ะมันแนมเบิ่งผู้น้อยผู้หญิงนะ มันยิ้มใส่บัดทีนี้ ก็เลยว่า แนมเบิ่งหน้าเจ้าของก็แนมเบิ่งเอ้ยอีนางนี่คือแนมเบิ่งหลายเทื่อแท้ ก็เลยว่าเออ บอกเลขยายแหน่ติล่ะก็เลยว่าคือแนมเบิ่งดุแท้มันก็ยิ้ม มันก็เลยว่า 667มันว่า
667บ่ครับ
แม่นบอกเลขว่า667เด้อมันว่า
ไป ครับไปเจอกันกับเด็กน้อยนี่อยู่ไสก่อนนะครับ
จักแม่นเป็นงานเป็นอิหยังดอกประมาณว่า เป็นเรือนงานเรือนหยังนี่ล่ะแต่ว่าเด็กน้อยนั่นก็ไปเล่นนั่นนะมันแนมเบิ่งมันก็
โอ้
แนมเบิ่งมันก็เลย ยิ้มใส่เอ้ออีนางนี่คือยิ้มใส่แม่ใหญ่น้อก็เลยถามเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกเลขมาแบบนั้น
อืม ครับเป็นงานศพบ่ครับ หรืองานแต่งงานหรืองานผูกแขนนั่นนี่
มัน ก็งานว่า
หรือบ่ฮู้
จักสิ ก็บ่รู้ว่างานหยังแต่ว่ามันเป็นงานล่ะ
โอ้แต่เป็นงาน
เออเป็นงานล่ะมีคนหลายปรากฏว่ามีคนหลาย
ครับ
บัดนี้เด็กน้อยก็ประมาณว่า อายุ 14 ปีนี่ล่ะเด็กน้อยน่ะ
โอ้เด็กน้อยอายุ14 ปี
ก็บ่แม่นน้อยแท้เดะน้อยส่ำสิเป็นสาวนี่ล่ะมันก็ยิ้มใส่ยิ้มใส่นะ
ครับ
ก็คิดว่า ก็คือสิบอก มันบอกเลขมาแบบนี้มันก็สิถูกตั่ว เด็กน้อยบอก
แม่นๆครับ
บ่ได้
667เนาะครับ
แม่น 667
สองตัวเพิ่นฮ้องบอกบ่ครับ
สองตัวนี่เพิ่นบ่ได้ร้องบอก เพราะว่าเพิ่นเว้านำจั่งซั้นน่ะ เจ้าของก็รู้เมื่อนะ
โอ้ครับ
มันก็รู้เมื่อขึ้นมา มันก็ได้แค่เลขตัวเดียวจั่งซี้
ครับ
มันก็บ่ได้ฝันต่อฝันหยัง
อายุเพิ่นประมาณ14ปี
แม่น
อันป้าบังออนอายุจักปีล่ะครับตอนนี้
อั่น ปีกายมันก็53เนาะ ก็สิย่าง54นี่ล่ะ
53ย่าง54บ้านเลขที่ตัวใดครับ
แม่น 102
บ้านเลขที่102เนาะ
จ้า
อืมแต่ที่สำคัญเด็กน้อยเพิ่นก็บอกแล้ว
เพิ่นบอกแล้ว
ครับ
มันเป็นงานเป็นหยังหั้นนะ
อืมเป็นงาน
ก็สิว่าเป็นงานหยังก็บ่รู้ รู้แต่ว่ามีคนหลาย
ครับ
คันสิว่าน้อยแท้ก็บ่แม่นดอกเด็กน้อยน่ะ
ครับ
แต่ว่าก็เว้านำผู้ใหญ่เนาะ ก็คือมันก็ยังเป็นเด็กน้อยคือเก่านั่นล่ะ
ครับแม่นๆอยู่ครับ14ปีก็ยังน้อยอยู่
แม่น
ครับ
อายุประมาณนี้ล่ะ เพิ่นก็บอกเลข
ผีย่าเพิ่นมาหาแล้วบ่ครับผีย่า
โอ๊ย งวดว่างหั้นเพิ่นมาหาอยู่ มันหั้กบ่เข้าดอก ฝันว่าไปหาเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นพู้นล่ะ มันเป็นบ้านแม่ของพ่อเนาะ
โอ้ฝันว่าได้ไปหาย่าอยู่
เพิ่น แม่นอยู่แต่ว่าเพิ่นบอกให้เก็บ
ครับ
เพิ่นบอกให้เก็บเอา เพิ่นมีเข่งหยังดอกให้ งวดว่างหั้นนี่
ครับ
เพิ่นให้มาเป็น เพิ่นว่าให้เก็บเอาเอง เพิ่นว่า เจ้าของไปเก็บเอาสองหน่วย งวดว่างหั้นเดะ
ครับ
แต่ว่ามันบ่เข้านะ
แต่บ่เข้าเนาะ
เออแต่ว่ามันก็เป็นคู่มาอยู่ มันมาออกเลขเป๋า
ครับ77 อ้าวงวดนี้อาจสิมา667ก็ได้เนาะครับ
อืม ค่ะ
โอ๊ย
FC แนวทางครับป้าบังออนของเราครับผู้เพิ่นที่มีเส้นครับเพิ่นนับถือปู่พญานาคครับศรีสุทโธของเรานี่ล่ะครับ
จ้า
FC เนาะขอให้มีโชคใหญ่เนาะครับป้าบังออนครับ
จ้า
มีจั่งใดอีกเพิ่มเติมให้ FC ครับ
มันก็ฝันส่ำนี้ล่ะ เพราะว่ามันเป็นงวดนี้นะ มันกำลังฝัน
มันกำลังสวรรค์เมื่อคืนนี่เนาะครับ
จ้า
ครับเลขก็กำลังออกไปครับก็มาตามด่วนหูยินข่าวว่าฝันดีครับก็ต้องบ่พลาดครับเนาะคันถ้ามักเลขตัวนี้เอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับเอาไปสิถามหยังแหน่ทองมีสามดาวบ่าว
จ้า จ้า
บ่
แต้มถามอยู่บ่ครับ
บ่มีหยังค่ะ
อ้าวบ่ถามก็บ่เป็นหยังครับก็เอาตามนี่แหละครับเอายกตัวเลขให้นะครับ
ค่ะป้าบังออน
เลข3ตัวเลยครับ FC อย่าลืมหมุนลงเป็นเลขเก้านำเด้อครับเลข6นะครับ96ก็ได้ครับหรือว่า97ก็ได้ครับ
จ้า
FC ตรงๆก็คือ766เอ้ยอิหยังก็
667
667ครับ
667
ขอโทษขออภัยครับ667ครับกดไลค์กดแชร์ครับ FC ครับครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
จ้า
ครับขอบคุณ
ครับเดี๋ยว
ะ
ครับป้าบังออน
สิพาไปเบิ่งของดี
นี่นะครับตัวเลขของป้าบังออนครับ ป้าบังออนฝันแม่นครับท่านผู้ชมครับ บอกถืกมาแล้วหลายงวดซ้อนเนาะครับเนาะสำหรับป้าบังออนครับ งวดนี้ที่แล้วนี่ครับบ่าวแต้มก็บ่ได้มาติดตามกับป้าบังออนเนาะครับเนาะ เพราะว่ากะมีธุระครับท่านผู้ชมครับ ติดภารกิจคือว่านั่นแหล้วเนาะครับเนาะมางวดนี้ครับบ่าวแต้มก็บ่รอช้าฟ้าวมาติดตามตัวเลข แนวทางความฝันของป้าบังออนครับ ดีๆเด็ดๆ ไปฝากพี่น้อง FC อยู่ทางบ้านครับ งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 68เด้อครับท่านผู้ชมครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อเลข 3 ตัวครับท่านผู้ชมครับ 667 ครับท่านผู้ชม 667 เอาออก 77 แล้วก็สิมาออก 66 อีกหรือว่า 6776กับบ่ผิดดอกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมักกะจัดครับบ่มักกะบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางครับท่านผู้ชมครับ แนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับท่านผู้ชมครับ สุดท้ายครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแต้มพารวยด้วยนะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภ กับป้าบังออนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ